สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวนิสากร สินมีนะคะ เป็นตัวแทนของกลุ่มสาระการเรียนรู้สังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรมค่ะ วันนี้จะมานำเสนอหัวข้องานวิจัยในชั้นเรียนนะคะ เรื่องผลของวิธีการสอนโดยใช้เกม Kahoot ค่ะ ที่มีต่อผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน เรื่องเหตุการณ์สำคัญและการเปลี่ยนแปลงการปกครองของไทย ของนักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่2/10 โรงเรียนนวมินทราชินูทิศเบญจมราชาลัยค่ะ ความเป็นมาและความสำคัญนะคะ ปัจจุบันการจัดการเรียนการสอนเป็นเรื่องที่สำคัญค่ะ การจัดการศึกษาที่ครูจะต้องเป็นผู้ออกแบบการเรียนการสอนนะคะ เพื่อที่จะให้ผู้เรียนเกิดการเรียนรู้มากที่สุดค่ะ การจัดการเรียนการสอนนะคะ ส่วนใหญ่จะเน้นให้ผู้เรียนเกิดการเรียนรู้ด้วยตนเอง ให้ผู้เรียนมีส่วนร่วมในการเรียนนั้นๆค่ะ เมื่อผู้เรียนมีส่วนร่วมในการเรียนจะทำให้ผู้เรียนเข้าใจจดจำเนื้อหาได้ดีขึ้น และผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนสูงขึ้นค่ะ การสอนโดยใช้เกมจึงเป็นอีกหนึ่งวิธีการค่ะ ที่จะทำให้ผู้เรียนสนุกสนานเพลิดเพลิน และทำให้ผู้เรียนสนใจในบทเรียนเนื้อหามากขึ้น แนวคิดการจัดการเรียนการสอนโดยใช้เกมโดยแอปพลิเคชัน Kahoot นะคะ สามารถทำให้นักเรียนเกิดความสนุกสนานเพลิดเพลิน และที่สำคัญใช้ได้ในโทรศัพท์มือถือ แท็บเล็ต หรือคอมพิวเตอร์ของนักเรียนเอง โดยครูผู้สอนมีบทบาทในการสร้างคำถาม เพื่อให้นักเรียนเกิดการเรียนรู้พร้อมไปกับการเล่นเกม เป็นการกระตุ้นให้นักเรียนเกิดการเรียนรู้การแข่งขัน โดยผลการแข่งขันในการเล่นเกมในครั้งนั้น สามารถใช้วัดผลการเรียนรู้ของนักเรียนได้อีกด้วย จากหลักการดังกล่าวผู้วิจัยในฐานะครูผู้สอนนะคะ จึงสนใจที่จะศึกษาผลการใช้เกมเพื่อพัฒนาผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของนักเรียน แก้ไขปัญหาข้อบกพร่อง ในการพัฒนาผลสัมฤทธิ์ของรายวิชาสังคมศึกษาที่ค่อนข้างต่ำนะคะ และเป็นแรงจูงใจให้นักเรียนสนใจเรียนมากขึ้น และพัฒนาผลสัมฤทธิ์ให้มีคะแนนที่สูงขึ้นค่ะ แนวคิดการวิจัยนะคะ ตัวแปรต้นของเราคือการจัดการเรียนรู้โดยใช้เกมค่ะ แอปพลิเคชัน Kahoot ตัวแปรตามคือผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนค่ะ วัตถุประสงค์ของการวิจัยในครั้งนี้นะคะ เพื่อศึกษาผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนนะคะ ก่อนเรียนและหลังเรียน โดยการจัดการเรียนรู้โดยใช้เกมค่ะ สมมุติฐานค่ะ คะแนนผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนนะคะ คะแนนหลังเรียนสูงกว่าก่อนเรียนค่ะ ขอบเขตการวิจัยนะคะ ประชากรคือนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่2นะคะจำนวนทั้งหมด 13 ห้องเรียนนะคะ ที่กำลังศึกษาอยู่ในภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2563 ค่ะ กลุ่มตัวอย่างนะคะ ได้มาจากการสุ่มอย่างง่ายค่ะ คือนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 2/10 ค่ะจำนวน 44 คน เนื้อหาในการวิจัยนะคะ เรื่องเหตุการณ์สำคัญและการเปลี่ยนแปลงการปกครองของไทยนะคะ นิยามศัพท์ก็จะมีแอปพลิเคชัน Kahoot ผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนและนักเรียนค่ะ ประโยชน์ที่คาดว่าจะได้รับนะคะ ต่อครูผู้สอน แน่นอนเลยว่าครูผู้สอนนะคะ จะได้เรียนรู้เทคนิคการจัดการเรียนการสอนรูปแบบใหม่ ๆ ค่ะ สร้างบรรยากาศในชั้นเรียนให้เป็นไปในแนวทางที่ดีค่ะ ต่อนักเรียนนะคะ แน่นอนเลยผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนสูงขึ้น ได้พัฒนาทักษะทางด้านเทคโนโลยี และที่สำคัญคือได้รับความสนุกสนานเพลิดเพลินระหว่างเรียนค่ะ เอกสารงานวิจัยนะคะ ก็จะมีหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐานนะคะ พุทธศักราช 2551 กลุ่มสาระการเรียนรู้สังคมศึกษา ศาสนา และวัฒนธรรม ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 2 ค่ะ การจัดการเรียนรู้ การจัดการเรียนรู้โดยใช้เกม และที่สำคัญคืองานวิจัยที่เกี่ยวข้องค่ะ วิธีการดำเนินการนะคะ ก็จะมีเรื่องของขอบเขตงานวิจัยนะคะ ก็จะมีประชากรกลุ่มตัวอย่าง และเนื้อหางานวิจัยค่ะ แบบแผนการวิจัยนะคะ การวิจัยครั้งนี้เป็นการวิจัยเชิงทดลองค่ะ ผู้วิจัยได้ดำเนินการทดลองตามแบบแผนการวิจัยการทดลอง ก็คือเป็นแบบกลุ่มเดียวนั่นเองนะคะ คือทดสอบก่อนเรียน ทดลองและทดสอบหลังเรียนค่ะ เครื่องมือที่ใช้ในการวิจัยนะคะ 1. แผนการจัดการเรียนรู้ 2. แบบทดสอบวัดผลการเรียนรู้ก่อนเรียนและหลังเรียน 3. แอปพลิเคชัน Kahoot ค่ะ ขั้นตอนการสร้างการเครื่องมือนะคะ อย่างแรกเลยเราจะต้องศึกษาหลักสูตรแกนกลางค่ะ 2. สร้างแผนการจัดการเรียนรู้นะคะ เมื่อเราสร้างมาเสร็จแล้ว เรานำไปให้หัวหน้ากลุ่มสาระการเรียนรู้ตรวจสอบความถูกต้องและนำไปใช้ในชั้นเรียนค่ะ 3. สร้างแบบทดสอบวัดผลการเรียนรู้นะคะ ตัวข้อสอบเมื่อเราสร้างเสร็จแล้ว เรานำไปให้วัดผลการเรียนรู้ของหมวดนะคะ ตรวจสอบความถูกต้องของข้อสอบ และนำไปทดลองกับนักเรียนค่ะ การรวบรวมข้อมูลนะคะ ก็จะแบ่งออกเป็น 3 ขั้นค่ะ ก็จะมีขั้นก่อนการทดลอง ขั้นการทดลอง และขั้นหลังการทดลองค่ะ เพื่อนำมาดูพัฒนาการของผู้เรียนนะคะ ว่าหลังเรียนและก่อนเรียนเป็นอย่างไรค่ะ การวิเคราะห์ข้อมูลนะคะ เพื่อเปรียบเทียบผลการเรียนรู้ก่อนเรียนและหลังเรียนนะคะ หลังจากที่เราได้ใช้แอปพลิเคชัน Kahoot นะคะ โดยการหาค่าเฉลี่ย ค่าส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานนะคะ และใช้สถิติทดสอบแบบ t-test dependent ค่ะ ผลการวิจัยนะคะ พบว่าคะแนนเฉลี่ยผลการเรียนรู้หลังเรียนสูงกว่าก่อนเรียนนั่นเองค่ะ คะแนนเฉลี่ยหลังเรียนนะคะ จะอยู่ที่ 13.34 ค่ะ สูงกว่าคะแนนก่อนเรียนนะคะ ค่าเฉลี่ยอยู่ที่ 7.77 ค่ะ ซึ่งเป็นไปตามสมมุติฐานข้อที่ 1 นะคะ ที่บอกไว้ว่าคะแนนหลังเรียนจะสูงกว่าก่อนเรียนนั่นเองค่ะ อภิปรายผลมาได้ว่านักเรียนมีคะแนนสูงกว่านะคะ เนื่องจากการใช้แอปพลิเคชัน Kahoot นี้นะคะ เป็นการกระตุ้นหรือสร้างความสนใจนะคะ ให้ผู้เรียนมีความกระตือรือร้นที่อยากจะเรียนรู้นะคะทำให้ผู้เรียนมีทักษะการสื่อสารทางด้านเทคโนโลยีสารสนเทศ และสามารถประยุกต์ใช้แอปพลิเคชันต่างๆนะคะ เป็นประโยชน์ต่อตัวผู้เรียนเองนะคะและที่สำคัญคือเป็นเป้าหมายที่จะทำให้ผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของเราเนี่ยสูงขึ้น นะคะผู้เรียนมีการวางเป้าหมายค่ะที่จะพัฒนาตนเองในการทบทวนเนื้อหาก่อนที่จะมาใช้แอปพลิเคชัน Kahoot ในครั้งต่อไปเพื่อที่จะให้มีคะแนนเพิ่มขึ้นและอยู่ในลำดับที่ดีขึ้นค่ะอีกทั้งเกมยังจะเป็นตัวกระตุ้นให้ผู้เรียนเกิดการแข่งขันและเป็นตัวดึงศักยภาพของผู้เรียนได้ดีด้วยข้อเสนอแนะในการทำวิจัยครั้งนี้นะคะการใช้งานนะคะต้องมีอุปกรณ์การสื่อสารระบบอินเทอร์เน็ตที่ค่อนข้าง เสถียรนะคะเพื่อที่การดำเนินกิจกรรมจะได้เป็นไปอย่างราบรื่นค่ะส่วนตัวครูผู้สอนเองนะคะจะต้องเตรียมเกมหรือแอปพลิเคชันต่างๆที่มีความหลากหลายมากขึ้นเพื่อเปิดโอกาสให้นักเรียนได้มีส่วนร่วมในการเลือกนะคะมีส่วนร่วมในการจัดการเรียนการสอนมากยิ่งขึ้นค่ะต่อไปนะคะจะเป็นภาพกิจกรรมในการจัดการเรียนการสอนโดยการใช้เกมนะคะอันนี้จะเป็นตัวอย่างของแอปพลิเคชัน Kahoot ค่ะที่ได้ใช้กับนักเรียนนะคะก็จะมีการสร้าง เนื้อหาขึ้นมานะคะเป็นตัวข้อสอบนะคะนักเรียนจะเข้ามาทำแบบทดสอบต่างๆนะคะนี่คือจะเป็นการทบทวนเนื้อหานั่นเองค่ะก็จะมีการตั้งโจทย์ นะคะมีตัวเลือกนะคะสุดท้ายคือเมื่อเราทำครบทุกข้อแล้วนะคะเราสามารถดูได้ว่านักเรียน ทั้งหมดแต่ละคนตอบถูกไปทั้งสิ้นกี่ข้อนะคะแล้วก็จะเรียงลำดับ ว่าแต่ละคนอยู่ในลำดับที่เท่าไหร่ค่ะ อันนี้นะคะจะเป็นภาพในการจัดการเรียนการสอนในห้องเรียนหรือในชั้นเรียนนั่นเองนะคะจะมีการนำสื่อนะคะเพื่อที่จะเป็นตัวกระตุ้นความสนใจให้กับนักเรียนนะคะสนใจเนื้อหาในการเรียนมากยิ่งขึ้น นะคะสำหรับการนำเสนอหัวข้องานวิจัยในชั้นเรียนในวันนี้นะคะขอจบเพียงเท่านี้ค่ะสวัสดีค่ะ